เอามาสัตว์สีหอมแก้มไหม
เฮ็ดดีๆให้เฮ็ดปากขี้หูขี่ใกล้เลยมื้อนี้
ปิ้งแซ่บอยู่เด้อล่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดี FC นิลุยชาแนลนะคะมื้อนี้พี่น้องสาวนิลุยกับมายังนี่ มาแวะร้านส้มตำเพราะว่าเรามาซื้อกับข้าวนะคะซื้อกับข้าวก็สิไปส่งสารมีนะคะ อยู่บันดาลเนาะพี่น้องเนาะเขาจะเอาไปไถหน้าเพิ่นไปไถหน้าก็สิเอากับข้าวไปส่ง FC บ้านอ่านอยากเห็นแบบว่าไปเอาใจสามีหน่อยนะคะ กลับมาอยู่แล้วพี่น้องบางบางวันมาเราก็มารีบๆซื้อปุ๊บเอาไปให้เราก็กลับไปโลดเพราะว่าเราก็ไปถ่ายงานเราก็มีงานทำเนาะเพิ่นก็เฮ็ดเวียกของเพิ่นเฮาก็มีงานเฮ็ดของเฮาเพราะว่าเราก็ต่างคนต่างทำงานค่ะสามารถก็สิบ่มีรายได้เนาะพี่น้องขาหลายๆข้อยก็ไปหาถ่ายงานคือกันเด้มื้อนี้ได้ เครื่องดื่มมีหยังแหน่ตาตาเป็นคนไปซื้อ
อ่า น้ำโค้ก เอ็มร้อย สปอนเซอร์แล้วก็กาแฟ
น้ำโค้กเอ็มร้อยสปอนเซอร์แล้วก็กาแฟแล้วก็อันนี้เป็นอาหารนะคะ มีไก่ย่าง เป็นของชอบนะคะ ของชอบป้าป๋าแล้วก็ส้มตำส้มตำของเพิ่นนี่สิเป็นส้มตำแบบว่าตำธรรมดาบ่ตำซั่วตำปลานี่สิบ่กิน พี่น้องตำซั่วตำปลานั่งสิบ่ค่อยกินนะคะ แล้วก็มีน้ำตกหมูเพิ่นจะเป็นคนมากินอาหารอีสานอาหารลาวๆพี่น้อง เป็นอาหารอีสานเพิ่นจะมากินเนาะ กินไก่ใส่ร่องซี่มันกระนาแซ่บบ่
เอา
กินก้อนข้าพเจ้าบาปแล้ว
ฮะ
ไปเถอะ
แซ่บอยู่ ฮะ
เอาหิวเขาเลย
เดี๋ยวก็เดี๋ยวเอากับข้าวไปส่งนะคะ ก็จะกับข้าวไปส่งถึงบางหัวมันอยู่ที่สายมือรุ่นไป
เอามาหอมปิ้งไก่เถอะหอดปลาป่าบนเนาะ
เป็นอย่าง
แกกินก้อนแล้วนะคะแกกินก้อนแล้วนะคะ
เป็นเบิ่งเอือแล้วเนี่ย
หอมปิ้งไก่มวยๆ
ให้นั่งเฝ้าเด้อบ่ให้นั่ง
เอามื้อนี้คือแต่งหน้างามเลย
แต่งทุกวันค่ะ
เออบล็อกตาแบบจริงๆบ่
แต่งทุกวันแต่มันก็ไม่ได้สวยทุกวัน
เอา
บล็อกตาแบบคุรุคิริ
สุกใส่พวกอะไรรถสิว่าจังไดคะ
มือน่ะมีละคนมาอุ้ยไห้น้ำแพร่ลี่ล่ะกับหัวน้ำแพร่ลี่ หมายความว่าจังไดเพิ่นตั้งเพิ่นตั้งอันนี้ดีพี่น้องเพราะว่าเพิ่นเป็นตลก
โอ้ย
เอาหมอขี่รถไก่วัดเห็นเม่มควันหอมหอมๆเพิ่นว่าเพิ่นเผาหยังนี่แม่ว่าซานแพร่ลี่ถามขี่รถไก่วัดเพิ่นเห็นเม่นควันหอมหอมๆเพิ่นเผาหยังนี่แม่ว่าซาน
เอาแมวเข้ามาเสร็จนี่
ฮะ
บ่ได้ไปของเก่าบ่
บัว
เอาแง่บอกวัดกบ
อ๋อมันก็ห้องกับพานหนีแม่นบ่
โอ้ยตาอีประสาทอีปะทอง
เทศบาลหนองปลาทอง
มันมักลืมเด้
เอามื้อนั้นเพิ่นพา
ตั้งไปมื้อวานนี่ก็ลืมมื้อนี้ล่ะมื้อนี้ก็ลืมแล้วสินะ
แม่นบ่วะ
เฮาไปข้างโรงพยาบาลนี่ก็ดีโค
โอ้เออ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 ไปหาโรงพยาบาล
อุ้ยพี่น้องเอ้ยพี่น้องบ้านเมียงเที่ยงของเอ้ย
เป็นหยัง
โอ้ยน้องเขาแต่
เป็นหยัง
มันมักลืมคือจังร้านก๋วยเตี๋ยวสิเขาเคยมากินแล้วเด้ตาข่อยบ่เคยมาได้เตะเพิ่นว่าก็มานับกันน่ะนะถ้านอยนั่งรถไปนับกันสามคนซื้อเป็นไผก็สิว่าซะ
อ๋อ จำบ่ได้เนาะ
ก็สิพูด
จังนึงก็ดีอยู่เด้
เป็นหยัง
เป็นหยัง
จ้างทายงานซิปคลิปจังสิว่าก็สิว่า อุ๊ยถ่ายไปแล้วหาก็สิว่า อุ๊ยมาเลยถ่ายจะคลิปด้วยเนาะเออกันดีเออเริ่มใหม่เลิศอยู่
ก็สิเริ่มไหม
เป็นบ้าบ่เนาะก็สิจำได้อยู่
โอ้ยเรื่องหยังมึงสิจำได้
อ๋อ เออ
แต่แฟนมึงได้หลายคนมึงยังจำซื้อมาได้เบิด
อ๋อก็แม่นล่ะ โอ้ย
โอ้ย
เป็นบ้าบ่เนาะ
เอาได้แต่จะคลิปแล้วอยู่นี่
ฮะ
ถ่ายแต่จะคลิปแล้วอยู่นี่
จะคลิปบ่ยังอยู่ยังอยู่สองคลิปบ่
แม่เมียนมาเนาะ
เอาแม่งยังจะคลิปไงยังจะคลิป
ว่ามันมึงยังหาหัวตา
อ๋อ
อะไรของแพทย์ลีเด้อย่างสอง
กูนี่ยังสองของแท้
นั่นเห็นบ่มันก็ยังสองทำกัน
เอา
กูติซ้ำกันรับเงินซ้ำกัน แต่ว่ามึงทายหน่อยก็กู
เอาบ่เอา
มันหมายความว่ายังไง
เมื่อวานนี่ล่ะถือยันละดิ
ยันมึงก็สิโลกคลิปหรือบ่
เอาก็มัน มันแบบมันลงทุนเยอะกว่าไงสินะ
ก็นะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปกันนะคะ ว่าเราจะไปเจอป๊าป๊าอยู่ตรงไหนนะคะ ค่ะตอนนี้ก็มาหอดกันแล้วนะคะ มาถึงแล้วนะคะ
สวัสดี
มาถึงยังไงเราบ่ได้ถึงเลย
คุณละไทยได้ไปเบินๆเลย
เฮ้านี่ถึงแล้ว
โอ้เราบ่ได้ถึงเฮาเนาะ
กำลังสียางมา ผู้ไทยกับไทยมือนี้มีพี่เคยมาไทยซอยนะคะกะกำลังเดินมานะคะ วันนี้ลงคลิปหรือยังสองคนนี้
ยังไม่ได้ลงเลยค่ะ
กำลังทำค่ะ ตอนเย็นเจอกัน
แล้วจะถ่ายแรงๆ
มันนี้ว่าลงถือตี เพราะว่าหมู่บ้านบ่พากันลง
คิว คิวเนี่ยบ้านในไทยอยู่
เราก็เอากับข้าวมาส่งนะคะ เอียง
เอาลมก็แห้งเถอะให้อยู่เขา
ฮะ
เทแล้วคุยกับปู่
หัวสะอิดสะอ่อย ขั้นไปคุยกับผู้ชายงง
โอ้ เอาไปตรงนั้น
คือจะได้ยินแม่บอกว่าให้เอาเมียอยู่
แล้วก็บอกไปสั่นแหละ
โอ้สิแบ่งหน้าให้
แม่บอกเอาเมียวางไหนก่อน
แล้ว
บ่เรื่องเอาเรื่องหน้าบ่เรื่องแบ่งหน้าบ้าน
เออ
ก็เอาไว้เพื่อมึงได้ลูกได้เมีย อะไรว่าผีน่าจะได้พระจะบอกแม่เอ้ยแล้วก็หัวเอาไปทัวร์มาเขาจะเอาลูกเอาเมีย
โอเคมาแล้วนะคะ มาแล้วนะคะ
ต้องจูบอะหายเมื่อยเลยแหละ
เอาเสร็จละ
ก็วันนี้กสิบอได้ลงเนาะพี่น้องเพราะว่ากสิฝ่าวไปถ่ายงานต่อ
คือมาฟ้องคนเด้
ฮะกันหนูกับแม่กับฝน
อุ้ยหนู
อันนี้เป็นเครื่องดื่มนะคะ
นี่เราข่าวบ่
โอ้ย บ่ได้
ข้องทางจนข้อเคล็ดเบิด
ฮะ
ข้องทางจนข้อเคล็ดเบิด
เบื้องใดข้องทางข้อเขียด
ง่วงแล้วง่วงอีกอยู่เดี๋ยวหิวเข่าวเนาะ
กับบอลเลยเอาง่ายเนาะ
ดูดูเวลาด้วย เขาเที่ยง
เอาเที่ยงบ่ายสามครึ่ง
คิดเบิ้งข่อยสิหิวซ้ำใดเอา
เอา ก็คือว่ากินก้อนโลด
เอาก็ว่าสิมาอยู่ว่ามีคนซื้อเขาไม่กินอยู่ก็สิทาข้องทาตัว
เอ้ยรอแฟน
กับหิวก็กินก้อนแล้วเนาะ อันนี้เขาไว้กินยามมื้อแรงก็ได้ตัวสัวสิได้มา
โอ้ยไปหาซื้อมาแล้วบ่มีอันกินก็บ่ทานเพิ่นสิมาอยู่คือบ่ทากินอีกละก็สิยากอีก
อืม
นู่นนี่นั่นอีกอะไรครับ เอาไหมโอ้เครื่องดื่มผมคือเต็มถุงเลย
เอามาสองขวด ขวดเท่าใดจ้า
เออจัง
น้ำอ้อยบด
น้ำอ้อยสด
โสด
เพิ่นอยู่หุ่นครับ นี่รถมันนี่ก็ครับบอกเที่ยงวัด
ลาได้ยินว่าหน่อไม้สดว่าหั่น
เออที่อะไรเงี้ยทำไมสวยอ่ะ
น้ำอ้อย
เอาบ่
เออนี่น่าจะน้ำอ้อยบด
นี่นะคะเป็นกับข้าวเอามาส่งนะคะ
ยัดเยียดคักในขาก็ได้
ฮะ
ยัดเยียดยัดเยียด
เอาก็ซื้อซอยเพลิน
ยัดเยียดคักเลย
ขวดละสิบบาทหนึ่งดอก ใส่รางวัลเอามาให้นะนะ
ให้ซื้อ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 ต่อหันบ่
ฮะ
บ่ลงรถอีหลีบ่ยะนี่
บอมันลงยาก
เอา
สิไปไทยงานอยู่คำละบ่ายสามละ
ก็สิยังอีกนี่แหละ
กินโลดว่าที่กินลง
ยังอันสามสี่ให้มาสิอันไทยอันอันน้องกับอันนั้นละอันเฝ้า อันพี่น้องกับว่าอันเฮ็ดจ้างให้เฮ็ดต่อก็เลยขัดใจบ่ได้สิว่ายิงว่าอันมีรถแล้วบ่เฮ็ดให้อีกอะนี่ก็ว่าสิจ้างอยู่โอ้ผมบ่รับจ้างซั่นโอ้ว่าซั่นนี่เฮ็ดบ่รับปากเราอยู่ <laughs> นี่ก็ได้ ผมบ่รับจ้างดอก
นี่นะคะ อัน FC FC แหงดาข่อยหลายวัน อันบงอผัวยังได้ไปเบิ่งอยู่อ่ะ คอมเมนต์
บ่ได้คอมเมนต์นะเบิ่งแต่เบิ่งแต่สิแม่นตัวบ่แม่นความเขาบ่
คลิปล่าสุด โอ้ยกะมาปันนี่ล่ะ
บ่แม่นความเพิ่นบ่
สิหัวเฮ็ดหยังหึ
บ่แม่นความเพิ่นบ่
ง่อย อืม
กินข้าวกับบ่แซ่บโอ้ยเมื่อย
เป็นหยังคือกินข้าวบ่แซ่บ
เมื่อยมันเมื่อยอื้อเหี้ยอ่อนเพลีย
เมื่อยแบบไหน
โอ้ยมันรถอันนั้นจนได้เอิ้นเพิ่นมาซอยนี่
บ่แม่นบ่เห็นหน้ามันเนาะกินข้าวบ่แซ่บ
จนได้เอิ้นเพิ่นมาซอยเนาะมัน
บ่เบิ่งรูปตัว
อันนั้นบ่ได้มันบ่ไหวมันเมื่อยแฮงกินข้าว
โอ้บ่มีผู้ไปไถซอย
เออจนเอิ้นเอิ้นเพิ่นคนมาซอยเนาะ
โอ้เออเออเอา
ว่าสิเอาออกเอาผ้ามาให้อยู่มันบ่ได้ซักไง
เอาสิอยู่อีกจักมือ
ก็บอกว่า
ซักเอาก็ได้ดอก
เครื่องปั่นก็มันตายไปแล้ว
เครื่องซักผ้าอีพ่อก็มีอยู่แหม
มันตายแล้วมันจะปั่นแห้งไงซื่อซักมือเอาซักมือเอา
มืออื่นสิบ่ได้เอาเสื้อผ้ามาส่งอยู่บ่แพรลี
ใช่พี่ซักมือเอา
แหน่ก็ซักมือเบิดนั่น
งอ
จังจังปั่นแห้ง
แหละ บ่ได้ไปใส่ซักเครื่องอันนี้มันจะบ่สะอาด
ซักมือไหม ขยี้ขยี้เอา
โอเคนะครับพี่น้องกะเสียวหา
ซ้ำนี่นะหมอ
หน้าพี่น้องแน่นอนเอามาสัตว์สีหอมแก้มมา
เฮ็ดดีๆนะเฮ็ดเฮ็ดปากขี้หูขี่ใกล้เลยมื้อนี้
ปิ้งแซ่บอยู่เด้อล่ะ
ไปล่าพี่น้องแน่นอนพี่น้องแห้งขึ้นฮอด
คิดฮอดกะติดตามเอาครับขอบคุณอะไรขอบคุณทุกๆกำลังใจพี่น้องขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะครับพี่น้องเนาะผมก็บ่ได้อิหยังดอกคือมาเฮ็ดเวียกพี่น้องเฮ็ดเวียกแล้วพุ่นน่ะจังสิเมื่อนะครับ